สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ ล่าสุดภรรยา เอส กันตพงศ์เผยแบบนี้หลังวูบหมดสติ ยี่สิบห้า วัน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรียกได้ว่ายังคงเป็นข่าวที่คนช่วยกันส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่อง หลังพระเอกคนดัง เอส กันตพงศ์บำรุงรัก วูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้สติ โดยมีครอบครัวภรรยาและลูกไปเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางความเป็นห่วงของเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับอย่างมากมาย ก่อนหน้านี้ทางด้านคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอส กันตพงศ์แจ้งข่าวดีของสามี ได้ย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักรักษาตัวที่ห้องปกติแล้ว แต่ก็มีข่าวลือเอส กันตพงศ์ออกจากโรงพยาบาล จนคิตตี้ คริสติน่าทนไม่ไหวหลังมีข่าวลือเรื่องสามี โดยเจ้าตัวบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก ต้องบอกว่าโพสต์ล่าสุดของคิตตี้อ่านแล้วเจ็บปวด ต้องเข้มแข็งมาก หลังสามีเอส กันตพงศ์เข้าโรงพยาบาลมา ยี่สิบห้า วัน ยังไม่ได้สติ โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพมือของเธอและน้องวาเลนติน่า จับมือเอส กันตพงศ์พร้อมระบุข้อความว่า We walk with you the road may be difficult and long but we will be strong with you ซึ่งแปลว่า เราเดินไปกับคุณ หนทางอาจจะยากและยาวไกล แต่เราจะเข้มแข็งไปกับคุณ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ